สถานีโทรทัศน์เขมรประกาศเตือนผู้ละเมิดลิขสิทธิ์พรหมลิขิตพร้อมดำเนินการตามกฎหมาย สถานีโทรทัศน์ PNN TV ของประเทศกัมพูชาออกประกาศเตือนผู้ละเมิดลิขสิทธิ์ละครพรหมลิขิต ยืนยันพร้อมดำเนินการตามกฎหมายมาแรงอย่างฉุดไม่อยู่จริงๆสำหรับละครพีเรียดภาคต่อสุดโด่งดังพรหมลิขิต ที่ไม่ว่าจะออนแอร์กี่ตอนต่อกี่ตอนยอดผู้ชมก็ทุบสถิติเดิมอยู่เสมอๆและไม่เพียงแต่กระแสตอบรับที่ดีจากผู้ชมในประเทศไทยเท่านั้น สำหรับในต่างประเทศละครพรหมลิขิตก็เป็นที่พูดถึงไม่แพ้กัน ความฮอตฮิตของละครส่งผลให้ในขณะนี้ละครพรหมลิขิตได้ขายลิขสิทธิ์ไปในหลายๆ ประเทศทั่วโลกเป็นที่เรียบร้อยและหนึ่งในนั้นก็คือการขายลิขสิทธิ์ให้กับสถานีโทรทัศน์ PNN TV ของประเทศกัมพูชาแต่แม้จะขายลิขสิทธิ์ไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ยังไม่วายเกิดเรื่อง เพราะล่าสุดคลิปวิดีโอละเมิดลิขสิทธิ์ละครพรหมลิขิตกลับกำลังเผยแพร่อยู่บนโลกออนไลน์จนเป็นเหตุให้ PNN TV ต้องออกประกาศเตือนผ่านทาง Facebook PNTV Cambodia ซึ่งได้ระบุความว่า จดหมายแจ้งเตือนสถานีโทรทัศน์ PNN เป็นสถานีโทรทัศน์แห่งเดียวในกัมพูชา ที่ได้รับสิทธิพิเศษในการออกอากาศภาพยนตร์ไทย บ๊อบเบซานิวัสพาร์ทเฟส ทั้งทางทีวีและแพลตฟอร์มดิจิทัลกรณีหากพบการละเมิดลิขสิทธิ์ขโมยก๊อปปี้หรือนำไปใช้กับสื่อต่างๆในกัมพูชาโดยไม่ได้รับอนุญาต ทางบริษัทจะดำเนินการตามกฎหมายทั้งนี้จดหมายประกาศเตือนดังกล่าวกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากบนเฟซบุ๊ก ซึ่งในขณะนี้มีผู้กดถูกใจกว่า 3,300 ครั้งและมีข้อความแสดงความคิดเห็นอีกเป็นจำนวนมาก